ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆ ประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ถ้าราศีตุลคนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายไวๆนะคะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนกันยายนปี 2564 ของชาวราศีตุลได้แก่ Five of Swords, Nine of Wands, Queen of Swords, The Wheel, Two of Pentacles, King of Wands, Three of Wands, The Tower, Nine of Wands, Ace of Wands, and the Chariot.
คุณผู้ชมคะ รักเป็นพิษคือความจริงที่เจ็บปวด ซึ่งเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน ในการดำรงชีวิตจริง เหนือกว่าคำว่ารักคือความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน ต้องมีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอเข้ากันได้ มีความอดทนและยอมรับด้านมืดของกันและกันให้ได้ ส่วนใหญ่คู่รักเวลามีความขัดแย้งกัน มักถือทิฐิศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมลดลาวาศอกให้กัน มักล้อเล่นกับความรู้สึกของอีกฝ่ายจะเอาชนะให้ได้ หนีปัญหา ไม่เคลียร์ ไม่ปรับความเข้าใจ ไม่ยอมรับความเป็นจริง ส่งผลให้ต่างฝ่ายต่างเก็บความไม่พอใจ เก็บความคับแค้นใจเอาไว้ กลายเป็นความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือ toxic relationships วันหนึ่งมีตัวแปรมาเปิดช่องทางให้หลุดพ้นจากความกดดัน ก็เกิดเป็นฟางเส้นสุดท้าย พร้อมที่จะขาดสะบั้นได้ทุกเมื่อ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล เรื่องมีอยู่ว่า ทุกวันนี้ราศีตุลบางคนรู้สึกน้อยใจคนรักมาก เหตุเพราะว่าทำอะไรไม่เคยถูกใจคนรัก ในแต่ละวันคุณต้องคอยเดาใจ คอยเดาความคิดเขาให้ออกว่าเขาต้องการอะไร และพยายามทำให้เขาพอใจมากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำอะไรไม่พอใจ เขาจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว วีนเหวี่ยงใส่คุณ ฟาดคุณไม่ยั้ง และโทษว่าคุณเป็นฝ่ายผิดอยู่เสมอ ไม่เคยแคร์ความรู้สึกคุณ และไม่ให้เกียรติคุณเลย นอกจากคุณจะน้อยใจแล้ว คุณยังสงสารตัวเองอีกด้วยค่ะ คุณรู้สึกว่าทำไมคนรักเปรียบเหมือนทะเล ถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม ให้เท่าไหร่ไม่เคยพอ ได้คืบจะเอาศอกอยู่เสมอ สำหรับการเป็นคนรักกัน และการแสดงให้เขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ทุกวันนี้คุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ถึงคุณจะโดนคนรักฟาดอยู่แบบนี้ แต่เหตุเพราะคุณรักเขามาก คุณก็ยังไม่หมดใจจากเขาค่ะ หากเพียงแค่คนรักเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำให้ และสำนึกว่าถ้าคุณไม่รักคุณไม่ทำให้ถึงขนาดนี้หรอก และเขาลดลาวาศอกให้คุณบ้าง คุณจะไม่ถือสาเลยที่เขาก้าวร้าวกับคุณ และคุณจะมองข้ามไปให้หมด และจะรักเขาต่อไป จะอยู่กับเขาต่อไปค่ะ แต่ทุกวันนี้คนรักยังสำนึกผิดไม่ได้ และดูเหมือนว่าอาการเขาจะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคุณเหนื่อยแล้วค่ะ และเมื่อชาวราศีตุลคุณตกอยู่ในสภาพแบบนี้ และคุณก็รู้ดีว่าก็เป็นเพราะตัวคุณเองนี่แหละ ที่ยังทนอยู่กับเขา คนอื่นก็คงไม่ทนขนาดนี้ บางครั้งชาวราศีตุลก็บอกตัวเองว่าสงสัยเป็นชะตากรรม คงเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมั้งคะ คุณถึงยังต้องจมปักอยู่กับเขาแบบนี้ เวลาที่คนรักมีอารมณ์วีนเหวี่ยง คุณอยากหนีไปให้พ้นพ้น เพราะเวลาเผชิญหน้ากัน อารมณ์วีนเหวี่ยงของเขา ยั่วยุให้คุณบันดาลโทสะ คุณก็เลยยับยั้งชั่งใจไม่ได้ กดอารมณ์ข่มความรู้สึกไม่ได้ ก็เผลอมีปากเสียงกับเขาเหมือนกันค่ะ และเวลาที่มีปากเสียงกัน เขาก็ไม่ลดลาวาศอกให้คุณนะคะ ซึ่งคุณไม่อยากทะเลาะกับเขาเลยค่ะ เวลามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันทีไร มันเป็นสถานการณ์ปวดหัวมากๆค่ะ บางครั้งทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็จะเกิดความรุนแรงมากขึ้น แล้วคุณก็ต้องมาคอยสะสาง มาคอยตามตื้อ มาคอยเอาใจ เพื่อให้เขาใจเย็นลงมาค่ะ กว่าจะตื้อ กว่าจะทำให้คนรักใจเย็นลงมาได้ ก็เล่นเอาคุณเหนื่อยเลยค่ะ แต่เป็นเพราะว่าคุณรักเขา ไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้งกี่หน คุณจะต้องเป็นฝ่ายงอนง้อขอคืนดี ปะเหลาะเขาให้เขาใจเย็นลง และเวลาที่คนรักใจเย็นลง เขาก็มีโมเมนต์ที่น่ารัก คุณก็เอาสิ่งนี้แหละมาเยียวยาจิตใจค่ะ แล้วบอกตัวเองว่าจะไปโทษใครได้ ถ้าโทษก็ต้องโทษตัวเองค่ะ เมื่อคุณหลงรักปักใจที่เขาแล้ว ต้องใช้คำโบราณที่กล่าวไว้ว่าเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เอาเองนะคะ เมื่อคุณเจอคนรักเป็นประเภทแบบนี้ จึงส่งผลให้ความสัมพันธ์เหมือนเป็นกราฟของดัชนีหุ้นเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง บางทีชาวราศีตุลเจอว่าตอนเช้ายังดีๆอยู่เลย พอตอนบ่ายๆเริ่มเกิดบรรยากาศมาคุ พอตกตอนเย็นทะเลาะกันค่ะ แล้วก็ทะเลาะกันไปถึงกลางดึกกลางดื่น ไม่หลับไม่นอน กว่าจะเคลียร์ กว่าจะทำให้เขาใจเย็นลงได้ ก็เกือบรุ่งสางค่ะ ทะเลาะกันมาราธอนมากค่ะ พอมานั่งคิดดูดีๆ คุณจะจมอยู่กับความรักแบบนี้ได้อีกนานสักแค่ไหน ทำไมเราไม่อยู่กันแบบดีๆ ความรักที่ดี ความรักที่สวยงาม ระหว่างสองคนจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ใช่หรือ แต่ดูทรงทุกวันนี้ คุณนะที่ปรับตัวเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียว และคุณก็เหนื่อยล้ามากแล้ว กับการที่จะเอาใจเขา ต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักของชาวราศีตุลว่า เวลาที่ทำอะไรไม่พอใจเขา แล้วคนรักวีนเหวี่ยงใส่ ซึ่งบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง โกรธโมโหคุณเหมือนเด็กๆค่ะ โกรธโมโหคุณในเรื่องที่ไร้เหตุผล คุณพยายามอธิบายให้เขาฟัง แต่มันไม่เกิดผลอะไรเลยค่ะ เขาไม่สนใจในคำพูดของคุณ ถ้าไม่อยากให้เขาโกรธโมโห ถ้าไม่อยากให้เขาวีนเหวี่ยง คุณต้องทำให้เขาพอใจ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนจากถูกให้กลายเป็นผิด ก็คือโทษคุณนั่นแหละเป็นฝ่ายผิด และเขาสามารถเปลี่ยนจากผิดให้กลายเป็นถูก ก็คือตัวเขานั่นแหละค่ะ เป็นฝ่ายถูกต้อง จนคุณงงแล้วค่ะ บางครั้งถามตัวเองว่า ระหว่างคุณกับเขาต้องมีใครคนใดคนหนึ่งมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตแน่ๆ และเวลาที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ราศีตุลย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ตกลงแล้วเขารักคุณไหม ที่เขายังอยู่กับคุณทุกวันนี้เพราะอะไร คิดไปคิดมา หรือว่าคุณเองนี่แหละ เป็นฝ่ายที่ตื้อ ยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ บางทีเขาอาจไม่มีใจต่อคุณ หากวันหนึ่งคุณเดินออกไปจากเขา เขาจะรั้งคุณไว้ไหม หรือว่าเขาจะปล่อยให้คุณจากไป โดยไม่มีเยื่อใยกับคุณเลยสักนิด ในตอนนี้ราศีตุลกำลังค้นหาคำตอบอยู่ค่ะ ราศีตุลไม่มีความเชื่อมั่นในความรัก ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวคนรักด้วย สุดท้ายชาวราศีตุลกรณีชาวราศีตุลที่เจอฤทธิเดชคนรัก สงสัยคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยแสบพอสมควรนะคะ เวลาที่เขาไม่พอใจคุณ นอกจากเขาจะวีนเหวี่ยง ฟาดอารมณ์ใส่คุณแล้ว ราศีตุลบางคนอาจเจอสถานการณ์ว่าเขาทำเป็นไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ ขนาดอยู่ในบ้านเดียวกัน เขาทำราวกับว่าเหมือนคุณเป็นอากาศ เหมือนคุณไม่มีตัวตน เขาเลือดเย็นเหลือเกินค่ะกดดันคุณให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณไม่มีค่า ถ้าจะทำให้เขาหันมามองคุณ คุณจะต้องถอดศักดิ์ศรีออกไปให้หมด แล้วก็ปฏิบัติการง้อขอคืนดี เขาต้องการให้คุณทำอะไร ทำตามเขาทุกสิ่งทุกอย่างจนเขาพอใจ นั่นแหละเขาถึงจะหายโกรธ และเมื่อเขาหายโกรธคุณแล้ว ก็กลับมารักกันใหม่ค่ะ วนลูปอยู่แบบนี้ค่ะ รักรักเลิกเลิก ทะเลาะกัน แล้วก็งอนง้อกัน แล้วชาวราศีตุล คุณก็ถามตัวเองว่า โอ้ยรักครั้งนี้ ทำไมมันถึงทุลักทุเลขนาดนี้ แล้วคุณจะทนไหวไหม จุดหมายปลายทางมันอยู่ตรงไหน เมื่อไหร่เราถึงจะอยู่กันแบบดีๆสักที อยากให้ความรักราบรื่น และอยู่ด้วยกันดีๆสักที มันจะเป็นไปได้ไหม แต่ทุกวันนี้คุณอยู่ด้วยกัน ประเภทว่า 3 วันดี 4 วันทะเลาะค่ะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะเทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีตุลว่า ราศีตุลคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ It is safe for you to love ขอให้คุณเปิดใจทั้งให้ความรักและรับความรักจากเขาค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหตุเพราะว่าขอให้คุณมองดูคนรักอย่างถ่องแท้ ต้องอาศัยทางด้านจิตวิทยามาใช้ในการวิเคราะห์เขาค่ะ โดยคำนึงถึงอุปนิสัยใจคอความเป็นตัวตนธาตุแท้ของเขา ให้คุณศึกษาเขาว่าเขามาจากพื้นฐานครอบครัวเลี้ยงดูอย่างไร และมาจากสิ่งแวดล้อมสังคมแบบไหน ทั้งหมดนี้จะหล่อหลอมให้เขามีอุปนิสัยใจคอ มีความเป็นตัวตนท่าแท้ ดังที่คุณเห็นทุกวันนี้ ชะตาฟ้าลิขิตให้คุณมาหลงรักคนประเภทแบบนี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาค่ะ หากว่าคุณไม่เคยมองคนรักทางด้านจิตวิทยา ไม่เคยที่จะสนใจเรื่องนี้ วันนี้คุณต้องหันไปมองดูคนรัก และศึกษาเขาในเชิงจิตวิทยา ถ้าคุณมีความจริงใจต่อกันบำบัดเยียวยาจิตใจกันนะคะ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอชาวราศีตุลในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ